สวัสดีครับผมพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง แล้วก็ผู้ที่ให้ความสนใจในด้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง และด้านอิเล็กทรอนิกส์ที่รักทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับทั้งทางด้าน FC แล้วก็ผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับวันนี้กับผมช่างกันจากโมซาวเทคก็มีโอกาสนะครับพาท่านมาส่องหลังบ้านนะครับมาส่องหลังบ้านยี่ห้อหนึ่งนะครับที่เราค่อนข้างจะติดตลาดในบ้านเมืองเรานะครับแล้วก็อยู่กับบ้านเรามานานนะครับซึ่งเขามี สโลแกนว่าผลิตในเมืองไทยเพื่อคนไทยนะครับยี่ห้อที่เราเคยได้ยินแบรนด์นี้ก็ค่อนข้างจะเก่าแก่และนานอยู่กับประเทศไทยมานานนั่นคือเราได้ยินแต่ wartech wartech นะครับจากการที่ได้ไลฟ์สดคุยกับพี่น้อง FC เมื่อวานนี้นะครับก็เกิดความรู้สึกว่าอยากจะค้นหาที่ไปที่มาของเจ้า wartech ตัวนี้นะครับในที่สุดผมก็มาเจอที่เว็บไซต์ของบริษัทเขานะครับ wartech ที่มาของ wartech ตัวนี้มาจากไหนนะครับจริงๆแล้ว wartech เป็นชื่อแบรนด์นะครับเป็นชื่อแบรนด์เขามีบริษัทชื่อว่าบริษัท Engineer Electronic Sale and Service นะครับมีฐานที่มั่นอยู่ที่บางบัวทองนะครับบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนี่เองนะครับตอนแรก wartech wartech เรานึกว่าเป็นบริษัทที่มาจากประเทศอังกฤษที่ไหนได้นะครับเป็นบริษัทที่อยู่ในเมืองไทยของเรานี่เองเป็นที่น่าชื่นชมและน่ายินดีมากเลยทีเดียวนะเลยนะครับว่าคนไทยเราเองก็ไม่น้อยหน้าต่างชาตินะครับ wartech ที่เราได้ยินข่าวส่วนมากนะครับก็ที่ผมเห็นโดยมากแล้วนะครับก็จะเป็น power amp นะครับที่เราเห็นในท้องตลาดมีชื่อเสียงอย่างมากเลยของเขาคือ power amp นะครับบริษัท Engineer Electronic เนี่ยเขามีเป็นเจ้าของแบรนด์หลายแบรนด์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นแบรนด์ wartech แบรนด์ Engineer นะครับ Nexon นะครับ Nexon นี่ก็เป็นชื่อดอกลำโพงนะครับดอกลำโพงซึ่งเราก็เคยได้ยินอื่นๆก็มี MacDoc นะครับ EB Newtech ก็ Boss Sonic เขาไม่ได้ผลิต Power Amp อย่างเดียวนะครับที่เขาผลิตก็มีทั้งกรเวทีนะครับอุปกรณ์แสงสีเสียงนะครับแม้กระทั่ง LCD อันนี้ก็มาจากแหล่งนี้นะครับ Engineer Electronic แต่ที่ เราอยากจะตามดูแล้วเราอยากจะค้นหานะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เราอยากจะรู้ที่มาของแบรนด์ wartech นะครับ wartech ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เขาใช้ชื่อในการผลิต power amp แล้วก็ตู้ลำโพงนะครับ ช่องเราก็จะเน้นในด้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง เราถึงจะพามาส่องดูก็ต้องขอบคุณนะครับทางบริษัท Engineer นะครับที่มีเว็บไซต์ <laughs> ให้เราได้ค้นคว้าก็ได้เปิดดูนะครับ ส่วนสินค้านั้นพี่น้องก็สามารถที่จะไปเลือกซื้อเลือกหาได้ตามร้านทั่วไปนะครับ ยี่ห้อ wartech นี่ก็มีวางจำหน่ายเยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาดูผลิตภัณฑ์ของ ในแบรนด์ wartech นะครับในแบรนด์ wartech โดยเฉพาะ Power Amp นะครับที่ใช้แบรนด์ wartech เริ่มจากนี่ชุดใหญ่ของเขานะครับซีรีส์ใหญ่เลยครับมาเป็นซีรีส์เลยนะครับได้แก่ Cyber Series นะครับ Cyber Series มีขนาดตั้งแต่ 8 โอห์มที่ 1,300 1,300 จนถึง 2,300 นะครับจากเล็กไปหาใหญ่ครับทั้ง2 Channel และ4 Channel ดังที่เห็นในรูปภาพนะครับก็มี Cyber 7D Cyber 9D 10D แล้วก็ 14D นะครับส่วน4 Channel เขาก็จะมี 10Q นะครับ 10Q ครับ4 Channel ครับที่เราเห็นในภาพนี้ก็หน้าตาสวยงามแต่ราคาก็ถือว่าเป็นแบรนด์เนมที่มีคุณภาพสูงนะครับราคาเขาก็มี 30,000 40,000 นะครับ ต่ำลงมานั้นก็มีนะครับซีรีส์ RMS 5,000 นะครับซีรีส์ของ RMS นะครับก็ตั้งแต่ RMS 5,000 RMS 2,400 แล้วก็ RMS 3,600 นะครับนี่ก็จะเป็นรหัสที่เราเห็นจะเป็นรหัสบิตหรือยังไงก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาได้นะครับเขาจะมีรายละเอียดทุกหน้าเลยนะครับ ทั้งราคาทั้งรายละเอียดความถี่ ทั้ง power กำลังขับต่างๆมีหมดนะครับในเว็บไซต์ ของเขานะครับเดี๋ยวผมจะให้เว็บไซต์ ไว้ที่ใต้คลิปนะครับท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้นะครับส่วนตัวเล็กของเขานะครับตัวเล็กของเขาก็มีนะครับ 1U เขาก็มีนะครับ ที่ 450 วัตต์นะครับ450 วัตต์ bridge mono ที่ 1,500 วัตต์นี่ก็น่าใช้นะครับสำหรับขับเสียงกลางแหลมนะครับรูปลักษณ์ก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับไม่แพ้ยี่ห้ออื่น wartech นะครับ ก็เป็นฝีมือคนไทยนะครับฝีมือคนไทยซึ่งผมเองก็แรกๆก็นึกว่าเป็น ของต่างชาตินะครับ จริงๆแล้วก็ ไม่รู้ว่าเจ้าของเขาเป็นคนไทยหรือต่างชาติ แต่ว่ารู้แต่ว่าโรงงานมันอยู่ในเมืองไทยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ส่วนใครที่จะลงลึกไปดูว่าเจ้าของคือใครนั้นก็ไปลองไปค้นหาในเว็บไซต์ของเขานะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ สินค้าที่ผมจะนำมายกตัวอย่างให้ดูวันนี้ก็คือตู้ลำโพงนะครับ ตู้ลำโพงเขาก็มีตู้ไรอาเล่นะครับ ตอนนี้กำลังมีชื่อเสียงกำลังมาเลยทีเดียว อย่างเช่น wartech ไลอาเล่นะครับ รุ่น WT 1299 เวอร์ชัน2นะครับ ก็ใช้ดอกลำโพง Nexon Nexon นะครับ Nexon แล้วก็ 12 นะครับ 2 ดอก แล้วก็มีเสียงแหลมนะครับ driver อีก 2 ดอกนะครับ ในตู้เดียวก็มี 4 ดอกด้วยกันนะครับ เป็นตู้อะไรรุ่นนี้ แล้วก็รุ่น2คูณ1ก็มีนะครับ2คูณ1VRX นะครับ 932 LA ตัวนี้นะครับเป็น 12คูณ1นะครับ พูดผิดมันก็มีดอก 12 แล้วก็ driver ส่วนทางด้าน sub bass เขาก็มีนะครับ มีตั้งแต่ตู้ 15 นิ้วนะครับ มีตู้ PS 15 ด้วยนะครับ แล้วก็มีตู้ sub bass 18 นิ้ว มีตู้ sub bass 21 นิ้ว ซึ่งใช้ดอกที่โรงงานเขาผลิตเองนะครับ นั่นคือNexon หรือว่า Nexon นะครับ แล้วแต่ใครจะอ่านนะครับผมเองก็ไม่ได้ฟังไม่ได้เปิดดูทางเขามีช่อง YouTube ด้วยนะครับไปเปิดดูได้นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้จะเจ้าของเขาจะหวงหรือเปล่านะครับ ที่เอาภาพเขามาลงนะครับ ถ้าหวงก็ทักมาได้นะครับ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะมีผลประโยชน์อะไรทั้งสิ้นนะครับ ประโยชน์ของเราก็คือให้พี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง ได้รู้จักที่มาที่ไปนะครับในการที่จะสั่งซื้อสินค้า นี่ก็เป็นดอกลำโพงนะครับ Nexon นะครับ Nexon Impact นะครับ ก็มีหลาย ๆ รุ่นด้วยกันนะครับ มีตั้งแต่ 12 นิ้ว แล้วก็มี driver แล้วก็ที่เห็นนี่ก็จะเป็นดอก 18 นิ้ว และก็ดอก 21 นิ้วนะครับ ใครชอบเสียงหนักแน่นเสียงแรง ราคาแรงก็มาทางนี้นะครับนั่นคือ wartech นะครับ wartech ที่ไปที่มาของ wartech นะครับ ก็เฉพาะดอกลำโพงนี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ในราคาในระดับเดียวกัน เขาก็จะมีคลาสของเขานะครับ มีคลาสของเขา ซึ่งเขาก็อยู่ในระดับสูงอีกระดับหนึ่งนะครับ เทียบเท่ากับสินค้าต่างประเทศ ก็ยังถูกกว่าสินค้าต่างประเทศ สินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศยังแพงกว่า ก็ถือว่าสนับสนุนแรงงานไทยฝีมือคนไทยนะครับ นี่ก็เป็นรูปร่างหน้าตาของ บริษัทโรงงานเขาจะมีโชว์รูมนะครับต้อนรับพี่น้องทุกคนนะครับที่สนใจอยากจะดูสินค้าต่างๆนะครับก็สามารถที่จะแวะเข้าไปเยี่ยมชมนะครับที่โชว์รูมเขาได้นะครับจะซื้อจะหาก็ไปซื้อจากตัวแทนจำหน่ายเขาได้นะครับเราก็จะเจาะไปเรื่อยๆนะครับเจาะไปเรื่อยๆ ท่านใดสนใจอยากจะดู ที่ไปที่มาหรือว่าที่ตั้งของบริษัทไหนนะครับก็ บอกมาได้นะครับ ทั้งผมก็จะพยายามที่จะค้นคว้าแล้วก็เข้าไปส่องนะครับเข้าไปส่อง แล้วก็ดึงออกมาให้ท่านพี่น้องเราได้รู้นะครับ เราได้รู้ก่อนที่เราจะ ตัดสินใจนะครับตัดสินใจในการจัดซื้อจัดหานะครับ ของที่เราพอใจเท่านั้นนะครับคือ สิ่งที่จะนำไปสู่ การตัดสินใจของเราในการดำเนินกิจการหรือธุรกิจเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับสำหรับผมนะครับวันนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับหากถูกใจชอบใจก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าไม่ถูกใจไม่ชอบใจก็ไม่ว่าอะไรนะครับฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม